สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวน่าสนใจที่ได้ฟังมาจากคลิปหนึ่งของรายการระดับโลก The Ramsey Show Highlights ซึ่งเป็นรายการให้คำปรึกษาการเงินและการแก้หนี้อันดับหนึ่งของอเมริกา เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณลอรี่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งจากรัฐวิสคอนซิน ที่โทรเข้ามาขอคำแนะนำเรื่องการจัดการหนี้จากค่าเล่าเรียนของสามีเธอ สามีของลอรี่กำลังเรียนปริญญาโทสาขาพยาบาลวิสัญญี ซึ่งค่าเรียนแพงมากจนตอนนี้พวกเขามีหนี้นักเรียนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์หรือประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาท แต่ข่าวดีก็คือ สามีของเธอเพิ่งได้เซ็นสัญญาทำงานล่วงหน้าและได้รับโบนัสก้อนโต สามหมื่น ดอลลาร์ แม้ยังเรียนไม่จบ ลอรี่เลยสงสัยว่าควรจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรดี เธอมีอยู่สามตัวเลือก หนึ่ง เอาไปจ่ายค่าเรียนกับค่าครองชีพ สอง เก็บไว้ใช้ย้ายบ้านหรือเป็นเงินดาวน์บ้าน สาม เอาไปโปะหนี้บางส่วนก่อนแล้วค่อยกู้เพิ่มทีหลัง คำแนะนำของเดฟแรมซี่คือ สิ่งแรกที่คุณต้องทำถ้าคุณอยากหลุดจากหนี้คือหยุดกู้เพิ่ม เขาย้ำว่าตอนนี้คุณมีโอกาสทอง สามีกำลังจะเริ่มทำงานด้วยเงินเดือนกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อปีหรือประมาณ เจ็ดจุดหก ล้านบาท ถ้าคุณยังใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบเดิมไปอีกแค่ปีเดียว คุณจะสามารถปลดหนี้ก้อนนี้ได้ทั้งหมดภายใน สิบสี่ เดือน ลองคิดดูนะครับ หนี้ที่คนทั่วไปต้องใช้เวลาเป็น สิบ ปี เธอกลับสามารถปลดได้ในเวลาแค่ปีเดียว แค่เพราะเธอยังไม่รีบยกระดับการใช้ชีวิต เดฟจึงแนะนำว่า ยังไม่ต้องซื้อบ้าน ยังไม่ต้องซื้อรถ ยังไม่ต้องใช้ชีวิตแบบคนมีเงิน เพราะตอนนี้คุณยังเป็นคนมีหนี้อยู่ ใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมอีกแค่ปีเดียวแล้วคุณจะเป็นอิสระไปตลอดชีวิต ไม่มีหนี้ไม่มีดอกเบี้ยไม่ต้องเครียดอีกต่อไป หลังจากนั้นรายได้ทั้งหมดจะเป็นของคุณ จะเก็บเงินซื้อบ้านเที่ยวรอบโลกหรือเริ่มลงทุนก็ไม่มีอะไรฉุดคุณไว้ได้อีกแล้ว เรื่องราวของลอรี่ทำให้เราเห็นว่า รายได้เยอะไม่ได้ช่วยคุณถ้าคุณไม่จัดการมันอย่างถูกทาง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่กำลังเจอกับหนี้ ไม่ต้องท้อครับ แค่คุณเริ่มต้นตัดสินใจให้ถูกวันนี้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้เลยจริง จริง ขอบคุณที่รับฟังแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ